ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หยางเทียนยี่ยังอยู่ระหว่างการผสานจิตวิญญาณเทพแห่งดาราที่เย่เอ๋อได้มอบให้ซึ่งช่วงเวลาในการผสานค่อนข้างยาวนานเกินความคาดหมายของเย่เอ๋อไปมากทีเดียว สำหรับผู้เชี่ยวชาญแห่งอาณาจักรศักดิ์ทั้งหลายได้เตรียมพร้อมเพื่อดูสิ่งที่น่าตื่นตาพวกมันถูกร้องขอไม่ให้แทรกแซงเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งระหว่างขุมกำลังสำหรับอาณาจักรศักดิ์ถือว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องดีเนื่องจากขุมกำลังที่อ่อนแอลงจะง่ายต่อการที่พวกมันเข้าควบคุม เย่เอ๋อกล่าวขึ้นว่าหยางเทียนยี่ยังคงเก็บตัวอยู่น่าจะออกมาในเร็วๆนี้ เราไปที่กำแพงเมืองก่อนเถิดต่อให้มันมาก็สมควรไม่กล้าหุนหันเพราะตอนนี้องค์ชายอาณาจักรศักดิ์อยู่ที่นี่ด้วย การแข่งขันได้ถูกประกาศให้หยุดชั่วคราวส่วนผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากก็ไปยังกำแพงเมืองเพื่อรอดูเหตุการณ์ เฉินเซี่ยงและพวกวิ่งไปที่กำแพงเมืองอย่างเร่งรีบด้วยเช่นกันเมื่อขึ้นไปด้านบนก็มองเห็นพื้นที่กว้างด้านนอกมีกองกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ราชสีเงินและราชสีสีตนอื่นๆกำลังลากจูงเกี้ยวขนาดใหญ่โดยพวกมันล้วนเป็นเทพอสูรที่ไม่สามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้ อีกด้านหนึ่งมีพวกตระกูลเทพสูรเดือนดาราที่สามารถจำแลงกายกเกณฑ์ด้วยสายตาคร่าวก็มีมากนับหมื่นดูเหมือนว่ากองกำลังนี้จะแข็งแกร่งกว่ากองทัพตระกูลราชสีเทพอยู่มากทีเดียว ราชสีเทพกลุ่มนี้แต่ละตัวมีขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายเปรียบได้กับขุนเขาลูกย่อมย่อมไม่นึกเลยว่าแผ่นหลังของราชสีตัวใหญ่ที่สุดมันจะสูงกว่ากำแพงเมืองและเมื่อตัวใหญ่ที่สุดคำรามขึ้นตัวอื่นๆก็เริ่มคำรามขานรับเสียงดังกระโชกโฮกฮากสร้างคลื่นเสียงสั่นสะเทือนรุนแรงจนหลายคนขวัญหนี ตระกูลราชสีเทพวิหารเทพสูงสุดของเราไม่ได้มีความปฏิปักษ์ต่อกันกับพวกเจ้าแล้วนี่หมายความว่าอย่างไรกัน มู่เฉินกล่าวถามด้วยท่าทีสง่างามไร้ซึ่งความกลัวใดๆเสียงของเขาดังก้องกังวานชัดแช่มยิ่ง กระแสน้ำเสียงของมู่เฉินดังสนั่นทรงอำนาจพลังไม่ด้อยกว่าเสียงคำรามของพวกราชสีเทพ เจ้าดูหมิ่นองค์ชายของเรามันก็เหมือนหยามหน้าพวกเราทั้งตระกูลสิ่งนี้คือความปฏิปักษ์ที่ไม่สามารถทำให้พวกเราอยู่ร่วมผืนฟ้ากันได้นี่จึงเป็นจุดประสงค์ที่พวกข้ามา ตอนนี้พวกเรามีทางเลือกให้เจ้าเพียงสองจะสู้หรือจะยอมจำนนโดยจะต้องขอโทษต่อพวกเราทั้งหมดเสียงเยือกเย็นดังผ่านเกี้ยวหลังหนึ่งผู้ที่กล่าวน่าจะเป็นผู้นำหรือที่เรียกกันว่าประมุขราชสีห์ การยอมจำนนและขอโทษสำหรับเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่านั้นคือองค์ชายราชสีเทพเป็นตัวการของปัญหาทั้งหมด มู่เฉินไม่คิดเลยว่าพวกราชสีเทพจะก่อสงครามด้วยชนวนเหตุเพียงแค่นี้แต่นอกจากพวกราชสีเทพก็ยังมีตระกูลเทพอสูรเดือนดาราที่ยกทัพเข้าประชิดเมือง ตระกูลเทพพอสูรเดือนดาราพวกเจ้าเป็นอะไรไป องค์ชายของพวกเจ้าถูกเราหยามเกียรติอีกหรือไรมู่เฉินพร้อมแล้วที่จะเริ่มสงคราม ดังนั้นเขาจึงพูดโดยไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น แมวตัวเล็กปรากฏตัวที่วิหารเทพสูงสุดของเจ้าเรามาเพราะเรื่องนี้หากเจ้าส่งตัวมันมาพวกเราจะกลับทันทีแต่ถ้าไม่เห็นทีจะมีทางเดียวคือการต่อสู้ ชายชราผมยาวกล่าวขึ้นไปยังมู่เฉินระหว่างที่มันลอยตัวด้วยลักษณะอันสง่างาม เย่เอ๋ออยู่ที่นี่และตอนนี้นางก็ต้องการจะกล่าวอะไรบางอย่างออกมาแต่นางคิดว่ารอให้หยางเทียนยี่ปรากฏตัวก่อนจะดีกว่าเพราะเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของแต่ละฝ่ายก็ยังสูสีกันหากปะทะย่อมสูญเสียด้วยกันทั้งสองฝ่ายอีกทั้งฝ่ายตระกูลเทพอสูรเดือนดารายังมีเทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดาราที่ซ่อนตัวอยู่ ต่อให้ฝ่ายมนุษย์จะสามารถต่อต้านพวกเทพอสูรได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดาราย่อมปรากฏการที่มันไม่เผยตัวในตอนนี้หมายความว่ามันกำลังรอโอกาสที่เหมาะสม ย้อนไปปีนั้นเย่เอ๋อต้องประสบชะตากรรมอันเลวร้ายจากเทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดาราด้วยการที่มีพลังหยินหนาแน่น นางจึง สัมผัสได้อย่างแช่มชัด มู่เฉินเคยเห็นว่ามีแมวสีขาวตัวเล็กอยู่กับเฉินเซี่ยงอย่างไรก็ตามตอนนี้ข้างกายเฉินเซี่ยงกลับไม่ได้มีแมวตัวเล็ก ก่อนหน้านี้ตระกูลเทพพอศูนย์เดือนดาราได้ส่งอาวุโสมาที่นี่เพื่อตามหาแมวก่อนจะจากไปก็ยืนยันได้แล้วว่าแมวไม่ได้อยู่ที่นี่มู่เฉินกล่าวเพราะตอนนี้เขาไม่เห็นว่าเย่เอ๋ออยู่กับเฉินเซี่ยงจริงๆพวกเราจะหาเอง ชายชราจากตระกูลเทพอสูรเดือนดารากล่าวพร้อมยิ้มหยัน ราชสีเทพทั้งหลายพังประตูเมือง ทันทีนั้นราชสีตัวใหญ่ยักษ์ก็วิ่งไปด้วยความเร็วไม่เพียงเท่านั้นร่างกายของมันลุกท่วมด้วยเปลวเพลิงในแต่ละฝีเท้าของมันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปยังผืนดินจนเกิดเป็นรอยแยกขึ้น กำแพงเมืองมีความสูงใหญ่เทียบเคียงกับร่างของราชสีเทพพักตนนั้นดูแข็งแกร่งพอๆกันแต่หากราชสีเทพพุ่งชนกำแพงเมืองย่อมสร้างความเสียหายได้แม้จะมีข่ายพลังป้องกันก็ตาม ระหว่างนั้นพยัคฆ์ขาวและวิหกเพลิงเตรียมพร้อมจะเข้าต่อต้านราชสีเพลิงตัวใหญ่ยักษ์ย้าย อาเหยาจงหยุดเดี๋ยวนี้ เสียงใครบางคนกล่าวขึ้นพร้อมเงาดำปรากฏด้านบนท้องฟ้าเหนือราชสีตัวใหญ่ยักษ์ย้ายนั้นมันเป็นเสียงที่เฉินเซี่ยงและคนอื่นๆคุ้นเคยอย่างดี เพียงได้ยินเสียงเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ว่าเป็นฉีชื่อเขาคือองค์ชายราชสีเทพในอดีต เมื่อฉีชื่อปรากฏตัวพวกราชสีเทพที่ไม่สามารถจำแลงกายก็หมอบต่ำทำความเคารพไปยังเขา ในครั้งอดีตฉีชื่อโด่งดังในหมู่ราชสีเทพซึ่งราชสีตัวใหญ่ยักษ์ย้ายในครั้งนั้นยังเป็นเพียงสาวกเด็กหนุ่มแน่นอนว่าย่อมจดจำกลิ่นอายของฉีชื่อได้ในจิตใจพวกมันล้วนยกให้ฉีชื่อเป็นกษัตริย์ ฉีชื่อได้ไปยังสุสานจากพันดิราชสีเทพเมื่อเขากลับออกมาก็หมายความว่าได้รับมรดกพลังแห่งจักรพรรดิราชสีเทพยิ่งไปกว่านั้นกลิ่นอายที่ปรากฏก็บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งที่มากขึ้น ราชสีเพลิงตัวใหญ่ยักษ์ที่เขาเรียกว่าอาเหยานั้นชะงักตัวหยุดนิ่งเชื่อฟังฉีชื่อโดยไม่คิดต่อต้าน อาเหยาเจ้าเติบใหญ่ขึ้นมากจริงๆช่างน่าเสียดายจริงๆที่ ฉีหยานตายแล้ว ฉีชื่อกล่าวขึ้นพร้อมกับที่ตอนนี้กำหมัดแน่นทันทีจิตสังหารก็พุ่งพล่านรุนแรงปกคลุมทั่วเมืองเทพจูหญิงฉับพลันหมู่เมฆก็ย้อมสีแดงเลือดพร้อมกับที่มีสายฟ้าแลบปลาบ ฉีหยานที่ฉีชื่อกล่าวมานั้นก็คือน้องชายของฉีชื่อโดยรู้จักกันในนามอสูรเพลิงโบราณ เมื่อทราบว่าฉีหยานตายเหล่าราชสีเทพจำนวนมากที่หมอบต่ำอยู่ก็เงยหน้าร้องคำรามกึกก้องทั้งหมดล้วนเศร้าสลดต่อการตายของฉีหยาน มู่เฉินและเซียวจังเล่อทั้งสองเป็นถึงเจ้าวิหารก็ย่อมทราบเรื่องราวของฉีชื่อการปรากฏตัวของฉีชื่อได้สร้างความประหลาดใจต่อพวกเขาไม่น้อยยามนี้ราชสีจำนวนมากคำรามลั่นดังสะเทือนเลื่อนลั่นจากความเศร้าโศกเหลือล้นใจ องค์ชายราชสีเทพเป็นคนสังหารฉีหยาน ฉีชื่อกล่าวขึ้นด้วยความเจ็บแค้นดวงตาของเขาจ้องเขม็งฉับพลันปลดปล่อยพลังแสงสีทองพุ่งตรงไปยังเกี้ยวขนาดใหญ่ เด็กเหลือขอออกมาเผชิญหน้ากับข้า ฉีชื่อตวัดลั่นเกี้ยวนั้นระเบิดออกทันทีองค์ชายราชสีเทพสูญเสียความสุขุมของมันไปมันเผยสีหน้าตกตะลึงมันไม่เคยสัมผัสถึงความโกรธแค้นจากราชสีเทพกว่าร้อยตนเช่นนี้มาก่อนกลับมีความน่าหวาดหวั่นถึงเพียงนี้ ราชสีเทพส่วนมากล้วนผ่านการสั่งสอนชี้แนะโดยฉีชื่อบัดนี้ราชสีเทพเหล่านั้นเติบใหญ่เมื่อพวกมันทราบว่าฉีชื่อยังมีชีวิตแน่นอนว่าล้วนมองว่าฉีชื่อเป็นประมุขที่แท้จริง ประมุขราชสีไม่สามารถนิ่งเฉยได้มันยืนขึ้นโดยที่รูปลักษณ์ของมันไม่ต่างไปจากองค์ชายราชสีเทพพร้อมกับกล่าวขึ้นว่าอย่าไปฟังคำของมัน มันก็แค่พวกขี้แพ้ แท้จริงแล้วประมุขราชสีเทพองค์ปัจจุบันคือพี่น้องของฉีชื่อเพียงแต่ต่างมารดาเท่านั้น อย่างไรแล้วทั้งสองถือเป็นคู่ปรับกันมาโดยตลอด ด้วยการปรากฏตัวของฉีชื่อทำให้เฉินเซี่ยงและเย่เอ๋อเบาใจลงได้มากอย่างน้อยก็สามารถรับมือกับตระกูลราชสีเทพและตระกูลเทพอสูรเดือนดาราได้สักระยะหนึ่งแต่สิ่งที่ทำให้แปลกใจและเป็นกังวลคือเรื่องที่เทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดารายังไม่ปรากฏตัว หากว่าเทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดาราปรากฏตัวต่อให้มีฉีชื่ออยู่ด้วยก็ถือว่ายังยากจะต้านทานมันได้ ประมุขราชสีพลอยสูงขึ้นด้วยเกราะสีทองอร่ามของมันสะท้อนแสงตะวันเปล่งประกายจ้าสว่างแม้ว่าตอนนี้ราชสีเทพทั้งหลายเริ่มจะไม่เชื่อฟังคำของมันแล้วแต่มันยังมั่นใจว่าตนจะสังหารฉีชื่อได้หลังจากนั้นแล้วเหล่าราชสีเทพก็จะกลับมาเชื่อฟังคำสั่งของมันตามเดิม ในครั้งอดีตฉีชื่อคือเทพสงครามผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูลราชสีเทพ ดังนั้นราชสีเทพที่ได้สัมผัสกลิ่นของฉีชื่อที่ปรากฏณตอนนี้ก็ทำให้หวนนึกถึงครั้งอดีต ข้าเป็นพวกขี้แพ้แต่เจ้ามันแค่เด็กขี้ขลาด หากว่าไม่ใช่พวกข้าที่ทำสงครามโดยเข้าแลกด้วยชีวิตตระกูลราชสีเทพคงล่มสลายไปการก่อนแล้วส่วนเจ้าที่เอาแต่หลบซ่อนอยู่ข้างหลังเมื่อเห็นพวกเราตายลงก็ตั้งตนเป็นประมุขเรื่องนี้พอรับได้อยู่บ้างแต่เรื่องลูกชายเจ้าข้าฉีหยานทั้งที่ฉีหยานเป็นวีรบุรุษผู้เสียสละเพื่อตระกูลเรื่องนี้จะปล่อยผ่านได้อย่างไร ฉีชื่อกล่าวตวัดลั่นดวงตาคมจดจ้องไปที่องค์ชายราชสีเทพ ประมุขราชสีห์ไม่สามารถแก้ต่างในเรื่องนี้ได้แม้ว่าราชสีเทพส่วนมากจะมีสติปัญหาน้อยสักเพียงใดแต่พวกราชสีเทพเหล่านั้นล้วนจดจำเรื่องเหล่านี้ได้เพราะมันเป็นเรื่องของวีรบุรุษที่พวกเขายกย่องนับถือในครั้งอดีตฉีชื่อและฉีหยานสละตนปกป้องตระกูลราชสีเทพการที่ทั้งสองได้จุติขึ้นใหม่จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีทว่าตอนนี้ฉีหยานกลับถูกฆ่าตายโดยองค์ชายราชสีเทพ ฉับพลันราชสีเพลิงตัวใหญ่ยักย้ายก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป มันได้คำรามลั่นขึ้นในทันใดซึ่งเสียงนั้นมันเขย่าประสาทของใครหลายคนและต่อมาสิ่งที่ได้เห็นคือลูกไฟยักษ์ถูกส่งออกจากปากราชสีห์เพลิงพุ่งเข้าหาองค์ชายราชสีห์เทพทันที องค์ชายราชสีห์เทพเค้นเสียงมันกระโจนพร้อมฝ่ามือที่เรืองแสงน้ำเงินพริบตาเดียวมันก็ซัดลูกไฟยักษ์ย้ายนั้นลอยกลับโดยที่ตอนนี้ลูกไฟยักษ์ย้ายได้ผสานเข้ากับปราณสีน้ำเงินจนกลายเป็นดาวหางหรืออุกกาบาตพุ่งตรงกลับไปยังราชสีห์เพลิงตัวใหญ่ยักษ์ย้าย แม้ว่าราชสีห์เพลิงจะตัวใหญ่เกือบเท่าขุนเขาแต่ด้วยความแข็งแรงนั้นยังไม่เพียงพอจะต้านทานอำนาจพลังโต้กลับโดยองค์ชายราชสีห์เทพ เห็นเช่นนั้นฉีชื่อก็คำรามลั่นระหว่างนั้นหลายคนได้จดจ้องไปยังลูกไฟสีน้ำเงินที่กำลังพุ่งทะยานอย่างรุนแรงเขาก็เริ่มควบแน่นเป็นอำนาจพลังสีขาว ทันทีนั้นฉีชื่อก็เข้ายับยั้งอำนาจพลังที่หมายปลิดชีพให้สลายไปประมุขราชสีห์ที่กำลังจ้องมองอยู่ก็เห็นว่าที่มือของฉีชื่อมีดาบที่ด้ามจับเป็นหัวสิงโตสีทอง เมื่อดาบเล่มนั้นปรากฏราชสีห์เทพทั้งหมดก็คำรามขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ดาบจักรพรรดิราชเจ้าไปที่สุสาน จักรพรรดิราชสีห์ ประมุขราชสีห์กล่าวอย่างตะลึงงันการครอบครองดาบเล่มนี้หมายความได้ว่าฉีชื่อได้ไปที่สุสานจักรพรรดิราชสีห์และยังได้รับสืบทอดมรดกจากจักรพรรดิราชซึ่งกล่าวได้ว่าจักรพรรดิราชรุ่นต่อไปได้ถือกำเนิดแล้ว ฉีชื่อไม่ได้กล่าวตอบแต่ดาบของเขาเริ่มควบแน่นอำนาจพลังแห่งความโกรธแค้นดาบปรากฏแสงเรืองสร้างเป็นปราณพลังราชสีห์สีดำพุ่งออกพร้อมคำรามลั่นเพียงเสียงคำรามนั้นได้สร้างแรงสั่นสะเทือนจนหินน้อยใหญ่พังทลาย อำนาจพลังจากดาบเล่มนี้น่าสะพรึงอย่างแท้จริงประมุขราชสีห์ที่มองเห็นดาบเล่มนั้นก็ตระหนักได้ว่ามันคือดาบของจักรพรรดิราชซึ่งตอนนี้สร้างความหวาดหวั่นขึ้นในใจมันอย่างยิ่ง ประมุขราชสีห์หลีกหลบปราณพลังจากดาบจักรพรรดิราชทันควันทว่าฉีชื่อไม่ได้ปลดปล่อยพลังดาบไปที่มันโดยตรงเป้าหมายแท้จริงคือองค์ชายราชสีห์เทพบุตรของมัน ซึ่งตอนนี้มันหวาดกลัวจนไม่อาจขยับร่างได้ ปราณดาบพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วปราณพลังรูปลักษณ์ราชสีห์ทมิฬพวยพุ่งพุ่งทะลวงร่างองค์ชายราชสีห์เทพบัดนี้มันได้ร้องโหยหวนสมานก่อนที่ร่างมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำพร้อมฉีกขาดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฉีชื่อเจ้ากล้าสังหารบุตรชายของข้า ประมุขราชสีห์กล่าวขึ้นมันมองเห็นชิ้นส่วนสีดำที่ฉีกขาดก็ยืนตัวสั่นด้วยความเจ็บแค้นใจ ลูกชายเจ้าสมควรตายแล้วมันสังหารวีรบุรุษแห่งตระกูลแม้ว่าข้าจะไม่สังหารมัน อย่างไรแล้วสมาชิกตระกูลคนอื่นจะไม่ยอมให้มันลอยหน้าลอยตาไปได้ฉีชื่อที่ตอนนี้เพิ่มอำนาจพลังสูงขึ้นอย่างกระทันหันจนสามารถสังหารองค์ชายราชสีห์เทพได้อีกทั้งตอนนี้ดาบของเขาก็ประชิดคอของประมุขราชสีห์แล้ว หลายคนสามารถมองเห็นปราณพลังสีดำที่รายล้อมเกราะของประมุขราชสีห์เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงและพยัคฆ์ขาวก็ตระหนักได้ว่ามันคือกฎแห่งอำนาจพลังความมืดโดยตอนนี้ได้พันธนาการตัวประมุขราชสีห์เอาไว้ ว่ามาสิมาที่นี่ทำไมแค่เพราะลูกชายของเจ้าทำตัวอวดดีถึงกับขนาดต้องใช้อำนาจแห่งตระกูลเช่นนี้เลยหรือ ฉีชื่อเค้นถามในตอนนี้ประมุขราชสีเทพอ่อนแอกว่าฉีชื่อจึงทำให้ตอนนี้ฉีชื่อมีสถานะในตระกูลราชสีเทพสูงกว่ามันแล้ว ประมุขราชสีไม่กล่าวตอบมาเหลือบมองไปยังชายชราแห่งตระกูลเทพอสูรเดือนดาราพร้อมกับที่ตอนนี้มันปลดปล่อยอำนาจสีแดงตรงเข้ามาดาบของฉีชื่อ เสียงการกระทบดังขึ้นจากดาบของฉีชื่อที่โบกสะบัดจนเกือบจะหลุดมือไป ชั่วพริบตาชายชราก็ปรากฏตัวข้างกายประมุขราชสี เย่เอ๋อส่งกระแสจิตไปยังเฉินเซี่ยงมันคือผู้นำตระกูลเทพอสูรเดือนดารา ฉีชื่อก็รู้ดีว่ามันเป็นใครจึงขมวดคิ้วขึ้นถามเป็นเจ้าเองหรือ ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ผู้นำตระกูลเทพอสูรเดือนดาราจ้องมองไปยังฉีชื่อผมของมันปลิวสยายตามแรงลมแล้วจึงเค้นเสียงเย้ยหยันขึ้นฉีชื่อจะเป็นการดีกว่าหากเจ้าถอยไปข้ารับรองว่าเจ้าจะอยู่อย่างเป็นสุขดี ส่วนเรื่องความขัดแย้งในตระกูลราชสีเทพยังสามารถหาทางออกได้ตราบใดที่เจ้าไม่มาวุ่นวายเรื่องของวันนี้ เจ้าเป็นผู้นำตระกูลเทพอสูรเดือนดาราแล้วยังไง เรื่องในตระกูลราชสีเทพไม่ได้เป็นธุรกงการของเจ้าหากข้าต้องการสังหารมันแล้วเจ้าจะมีปัญหาอะไร ฉีชื่อกล่าวพร้อมเค้นเสียงหัวเราะขึ้นอย่าคิดว่าข้าไม่รู้เรื่องพิธีกรรมวัตรสงสารเส้นสังเวยการที่ของเสียอย่างเจ้ามีความแข็งแกร่งเยี่ยงนี้ได้ก็เป็นเพราะการสังเวยแมวสีขาวใช่หรือไม่ ขาดคำของฉีชื่อผู้นำตระกูลเทพอสูรเดือนดาราก็เผยสีหน้าเยเกสิ่งนี้เป็นความลับขั้นสูงของตระกูลมันที่พยายามปกปิดไม่ให้คนนอกรับรู้ ข้าไม่อยากจะสังหารเจ้าแต่เจ้าพูดมากเกินไปแล้ว ผู้นำตระกูลเทพอสูรเดือนดาราเค้นเสียงระเบิดพลังขึ้นจากฝ่ามือเป็นเพลิงรุนแรงสีแดงฉานอำนาจพลังนั้นคล้ายมหาอุกกาบาตที่กำลังร่วงหล่น ฉีชื่อกระชับดาบตวัดกลับตัดผ่านอุกกาบาตแยกพลังนั้นออกเป็นสองซีกทันทีระหว่างนั้นกลับได้ยินเสียงร้องดังขึ้นจากความเจ็บปวดของผู้นำเทพอสูรเดือนดารากลับกลายเป็นพยัคฆ์ขาวที่เข้าเล่นงานมัน พวกเขาเป็นสี่เทพอสูรผู้พิทักษ์แห่งวิหารเทพอสูรซึ่งตอนนี้อำนาจพลังกลับคืนยิ่งกว่านั้นฉีชื่อยังได้บรรลุกฎอำนาจพลังแห่งความมืดทำให้อีกฝ่ายตกอยู่ในความเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด เทวจักรพรรดิบรรพการช่วยข้าด้วย ผู้นำตระกูลเทพอสูรเดือนดาราร้องขึ้นการปรากฏตัวของพยัคฆ์ขาวที่ช่วยเหลือฉีชื่อทำให้มันสัมผัสถึงความตายที่คืบใกล้เข้ามา เฉินเซี่ยงได้ยินที่ผู้นำเทพศูนย์เดือนดาราตะโกนร้องก็เร่งส่งกระแสจิตไปยังฉีชื่อและพยัคฆ์ขาวทันทีพวกท่านรีบออกมาก่อนเทวจักรพรรดิบรรพการเดือนดาราแข็งแกร่งมาก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ